สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมย์ขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมย์ขายที่ดินนะคะ จะมาอัปเดตที่ดินแบ่งขายนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ตำบลพรหมณีนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ จาก สิบห้า แปลงนะคะ ตอนนี้นะคะ หลุดจองหนึ่งแปลงนะคะ รวมเป็นนะคะ ตอนนี้นะคะ เหลืออยู่ หก แปลงนะคะ ขนาด สองร้อย ตารางวานะคะ เหลืออยู่ ห้า แปลงนะคะ ขนาด หนึ่งร้อย ตารางวา มีอยู่ หนึ่ง แปลงนะคะ ราคานะคะ หนึ่งร้อย ตารางวาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะ สองร้อย ตารางวานะคะ อยู่ที่ เก้าแสน บาทนะคะ อันนี้คือ วิวหมื่นล้านของโมเมนะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะท้องฟ้าเปิดนะคะ ภูเขานะคะเห็นชัดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้นะกล้องแผ่นให้ทุกท่านนะคะ ดูบรรยากาศวิวเขารอบๆเลยนะคะ นี่นะคะ รอบๆนะคะ ของที่ดินนะคะ ก็จะเป็นท้องทุ่งนานะคะ เขียวขจีเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เดินทางมาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ เอ่ออยู่ถึงก่อน สามแยกจปรนะคะ จะเห็นสะพานสีม่วงๆนะคะ จากสะพานสีม่วงๆนะคะ มาถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ ประมาณนะคะ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้ทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะที่ดินนะคะ เหลือไม่มากแล้วนะคะ เหลือเพียงหกแปลงเท่านั้นนะคะ ราคานะคะก็ไม่แพงนะคะ น้ำไฟนะคะ นี่นะคะ พร้อมนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถนนตรงนี้นะคะ เรายกเป็นสาธารณะนะคะ กว้างหกเมตรนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามเมย์ได้นะคะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ เมย์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ หรือโทรนะคะ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สาม เก้า เก้า นะคะ โมเมนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ติดตามเพจโมเมย์ขายที่ดินเป็นกำลังใจให้โมเมด้วยนะคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เมย์จะลงไว้ใต้คลิปนะคะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวให้กล้องนะคะแพนให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศนะคะสำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ